สวัสดีครับทุกท่านเลยนะฮะวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับแอดมินเจ SqzX Shop นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัส RoV เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ในราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้มี skin Legend ทั้งหมด สาม ตัวแล้วก็ rune สาม มากกว่า สี่สิบ ชิ้นนะครับดังนั้นถ้าใครสนใจนะฮะแนะนำว่าให้ดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับเริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับรหัสนี้ ฮีโร่ สิบแปด สกิน สิบเอ็ด มีทีมตำแหน่งเป็นสมาชิก rank ปัจจุบันอยู่ที่ดับแพลตินัมหนึ่งนะครับก็เล่นชนะอีกไม่กี่เกมก็จะขึ้นเป็น Diamond แล้วนะฮะต่อมาครับในด้านของสกอร์การแข่งขันก็มีการเล่นตามนี้เลยสกอร์ วี พี Legendary Pentakill ดูได้ตามด้านข้างนะฮะฮีโร่หลักๆที่ ไอ ดี นี้เล่นนะครับก็จะมีหงอคงนาคอสราสกิลดอร์วิโอเลตทาราซูก้าและคริซี่กับไซนิสและมาแกนก้านั่นเองส่วนประวัติการเล่นมีแพ้มีชนะทั่วไปตามรูปแบบของเกม MOBA นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในด้านของฮีโร่ภายใน ไอ ดี นี้กันบ้างนะฮะ ฮีโร่ใน ไอ ดี นี้มีทั้งหมด สิบแปด ตัวเลยนะครับ ก็จะมีซูก้าเพนาคริกสลิมหงอคงครินแนกลาสนาคอสทาราแวนเฮลซิงเซนิตลิโป้มาแกนก้าวิโอเลตกาลีวีล่ากิลดอร์และคริซี่นั่นเอง นี่คือ สิบแปด ตัวละครที่มีใน ไอ ดี นี้นะฮะ ต่อมาครับในด้านของ skin นะครับ รหัสนี้ก็ถือว่าโคตรโหดเลยในราคาแค่ สี่พันห้าร้อย คุณได้ skin Legend ไป สาม ตัว ตัวแรกคือ skin Legend ของคริซี่ตัวที่ สอง คือ skin Legend ของวิโอเลตร่างเฟียรี่นะครับ แล้วก็ตัวที่ สาม คือ skin Legend ของหงอคงร่างเอมเบอร์ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า skin Legend แต่ละตัวนะครับมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทนะครับ เพราะว่าในการจะปลดล็อก หนึ่ง ตัวเนี่ยต้องใช้ หนึ่ง คริสตัลซึ่ง หนึ่ง คริสตัลเนี่ยจะต้องหาจากในลอตเตอรี่นะครับต้องสุ่มได้ ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดในการสุ่มลอตเตอรี่นั่นเองนะครับดังนั้นมี skin Legend สาม ตัวเท่ากับต้องใช้ สาม ลูกแก้วนะฮะ และรหัสนี้มี สาม ตัวคุณคิดดูว่าได้ไปในราคาแค่ สี่พันห้าร้อย บาท และไม่ได้จบแค่ skin Legend ยังมีในส่วนของฮีโร่กับ skin อีกมากมายนะครับไม่ว่าจะ skin ของวีเลตร่าง Sharpshooter ของอาเซนกาของลิโป้ของแวนเฮลซิงเทนเพรตานาคอสและลาสร่างซูรูวอริเออร์อีกนะครับดังนั้นด้าน skin นี่โคตรคุ้มเลยนะครับ สิบเอ็ด skin นะฮะ ต่อมาครับในด้านของ rune เนี่ยอย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปนะครับว่ามี rune สามไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ชิ้นนะครับก็เฉพาะแถวแดงเนี่ยก็ สิบเก้า ชิ้นแล้วนะเนี่ยห้า สอง สาม เก้า สิบเก้า ชิ้นแล้ว แถวกลางอีกเท่าไหร่อ่ะอีก เก้า ชิ้นนะครับแถวเขียวอีก สิบแปด ชิ้นนะครับก็นับดูแล้วกันนะครับ สิบแปด บวก สิบเก้า บวก เก้า ได้เท่าไหร่นั่นก็คือจำนวน rune สามในดีนี้เลยนะครับและจัดสายเนี่ยออกมาได้เป็นในสองสายลิงจักจักสาย carry ที่แบบต้องใช้ตรา critical นะครับก็มีจัดออกมาแล้วนะครับเวลอาจจะยังไม่สูงมากอาจจะต้องปรับเปลี่ยน rune สามในสองแถวกลาง แล้วก็เล่นให้เลเวลสามสิบเพื่อช่อง rune ที่ครบกว่าเดิมนะครับ ส่วนป่านะครับก็ยังมี rune อ่าก็คล้ายๆอันแรกนะครับ ดังนั้นก็อันนี้ถือว่าเป็น rune สำรองนะครับ ไม่ได้สวยหรูอะไรมาก ส่วน rune เมจ นะครับ กรณีที่คุณซื้อไปแล้วคุณเล่นแต่สายเวทนะครับ สาย เมจ นะฮะ ก็ยังมี rune เมจ รองรับอยู่ ซึ่งเป็น rune สามค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ทั้งแถวแดงและแถวเขียวนี่เป็น rune สามหมดเลยนะครับ ลด cooldown กับพลังเวทและเจาะเกราะเวทนะถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ และนี่ก็คือในด้านของ rune ภายในดีนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆท่านนะครับ ต่อมาในด้านของคลังของในดีนี้นะฮะ รหัสนี้มีชิ้นส่วนฮีโร่ หกสิบ ชิ้นส่วน skin หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ แล้วก็การเช่าบัตรเช่าฮีโร่และ skin อีกจำนวนหนึ่ง พร้อมกับ rune อีกเพียบเลยนะฮะ เนี่ย สามสิบสี่ ชิ้น ยี่สิบหก ชิ้นนะโคตรเยอะ อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ ไอ ดี RoV ตัวที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ก็ตัวนี้ปล่อยในราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ rank อยู่ที่ระดับแพลตินัมหนึ่งด้วยนะครับ คุณไปเล่นอีก สาม ดาว สี่ ดาว ก็ขึ้น Diamond แล้วนะครับ ดังนั้น ไอ ดี นี้เป็นอีกตัวนึงเลยที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ ก็ขอจบการรีวิวรหัส RoV ดีที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ